อร่อยหอมหวานมันต้องมาที่ ปราจีนบุรีและนครนายกครับ วันนี้รายการ Go with me จะพามาแบ่งปันเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะครับ ทุเรียนทำไมต้องกินทุเรียนที่ทุเรียนนนทบุรี ถึงจะถือว่าเป็นทุเรียนที่ดี ทุเรียนภูเขาไฟที่กันทรลักษ์ถือว่าเยี่ยม ทุเรียนที่นครนายกปราจีนบุรีโทนเนื้อละเอียดหวานมันอร่อย หรือไปทุเรียนที่เกาะช้างก็เป็นทุเรียนชะนี ไอโอดีนนะครับ และยังมีทุเรียนระยองจันทบุรีและทุเรียนภาคใต้นะครับ และที่สำคัญคือยังมีทุเรียนที่หลงหลินลับแล ทุเรียนในแต่ละพื้นที่จะมีความพิเศษของแต่ละสายพันธุ์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับทุเรียนผลไม้ ที่อร่อยมากๆในช่วงของ เดือนพฤษภาคมมิถุนาและกรกฎาคมครับ สวัสดีครับ พบกับผมชลธร ชำนาญคิดกับรายการ Go with me ครับไปกับหินครับ วันนี้จะมา รีวิวเรื่องราวเกี่ยวกับทุเรียนปราจีนบุรีครับต้องบอกว่าทุเรียนดีๆอร่อยๆในอดีตคือทุเรียนเมืองนนท์นะครับแต่ปัจจุบันเมืองนนท์ทุเรียนไม่เหลือแล้วครับ สาเหตุที่ทุเรียนจะดีหรือไม่ดีอร่อยไม่อร่อยไม่ใช่อยู่ที่สายพันธุ์อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองซึ่งติดลูกที่สวนเกษตรชยาธรปราจีนบุรีครับต้องบอกว่าทุเรียนอร่อยทุเรียนดีเป็นเพราะดินครับดินดีทุเรียนจะดีด้วยซึ่งวันนี้จะมารีวิวและอธิบายเรื่องราวของทุเรียนปราจีนบุรีให้ฟังครับและนอกจากนั้นตอนท้ายคลิปจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ทุเรียนดีๆในประเทศไทย อาจจะเลือกซื้อเลือกกินยังไงครับตามมานะครับ คำว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นมาตรการสำคัญในการ รักษาคุณภาพหรือว่าเป็นการเผยแพร่คุณภาพของผลไม้ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราถือว่าทุเรียนปราจีนบุรีเป็นทุเรียนสายพันธุ์ที่มาจากนนทบุรีในอดีตเป็นร้อยปีมาแล้ว นะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์และมาปลูกที่ปราจีนบุรี ทำให้ทุเรียนตรงนี้เราเรียกทุเรียนปราจีนบุรีความจริงแล้วทุเรียนปราจีนบุรีกับทุเรียนนครนายกเนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกันหรือเรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวนิดนึงว่าในการบ่งชี้ของเขาเนี่ยในการที่ทางสวนที่ได้รับประกันคุณภาพจะมีใบรับประกันที่ จี ไอ นะครับมีการควบคุมว่าเก็บเมื่อไหร่ ทานได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับและถ้ามีรับประกันว่าถ้าไม่อร่อยจริงยินดีรับคืนครับที่ปราจีนบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะรายละเอียดซึ่ง มี มีให้เห็นนะครับ คราวนี้เวลาเราไปซื้อทุเรียนสังเกตไหมครับว่าเอ๊ะทำไม มืออาชีพที่ทานทุเรียนเนี่ยมักจะเลือกลูกเล็กๆไม่เลือกลูกใหญ่นะครับเรานิยมเลือกลูกไม่ใหญ่มากประมาณสักสองกิโลสามกิโลไม่เกินสี่กิโลนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเปลือกจะบางแล้วก็เวลาฟังเสียงเคยสังเกตไหมครับว่าพ่อค้ามักจะเอาไม้ไปเคาะ เคาะทำไมครับลองฟังเสียงครับความแตกต่างของการฟังเสียง กับอันนี้ เห็นไหมครับว่าการฟังเสียงทุเรียนที่มันสุกแล้วจะดังพอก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 นั่นแสดงว่าเนื้อในทุเรียนเนี่ยมันแยกจากเปลือก นะครับมันจะสุกมันจะฉ่ำมันจะอร่อยพอดี ถ้าปล่อยจนมันหอมหอมมากกว่านี้หรือว่ามัน จนลูกแตกนะครับอันนั้นจะกลายเป็นทุเรียนเละเป็นปลาร้าไม่อร่อยนะครับส่วนลูกนี้ฟังเสียงนะครับ เนื้ออย่างนั้นปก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 นั่นคือทุเรียนนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นักก็ให้รอไว้สักวันหนึ่งซึ่งในนี้จะบอกว่าจะทานสุกได้ในวันที่วันวันพรุ่งนี้ครับส่วนอันนี้ก็เขามั่นมากครับเพราะทุเรียนเนี่ยเวลาจากที่เป็นหางแย้คือติดลูกจากดอกเนี่ยเนี่ยประมาณถ้าเป็นหมอนทองก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ตัดได้เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพมากเพราะฉะนั้นมาทานทุเรียนก็ ทุเรียนนครนายกปราจีนบุรีเป็นทุเรียนซึ่งปลูกในดินที่เป็นดินลูกรัง เพราะฉะนั้นควบคุมปริมาณน้ำความชื้นได้เนื้อทุเรียนจะแน่นเนียนอร่อยนะครับแล้วก็มีความหวานตรงตามสายพันธุ์ครับ มาชิมทุเรียนปราจีนบุรีด้วยกันนะครับมีมาตรฐาน จี ไอ นะครับ นี่ฉีกให้เห็นเลยครับ โอ้โหเนื้อนี่ตรงตามมาตรฐานสายพันธุ์เลยครับ แฉะฉ่ำกำลังดีครับเนื้อนุ่ม อยากจะบอกว่า ขอชิมให้ดูนะครับ อือหือ อร่อยหอมหวานมันต้องมาที่ ปราจีนบุรีและนครนายกครับทุเรียนสายพันธุ์ที่นครนายกและปราจีนบุรีเป็นสายพันธุ์ที่ อร่อยมากๆครับ ทุเรียนที่ดีเห็นไหมครับว่าถ้าเราเลือกลูกขนาดไม่ใหญ่มากนักเนี่ยจะได้เปลือกที่บางได้เนื้อเยอะ เมื่อปอกมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าในทุเรียนสองกิโลสี่ขีดนะครับ สองจุดสี่ กิโลนะได้เนื้อถึงหนึ่งกิโลสามขีดนะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งของเนื้อซึ่งถ้าเราเลือกทุเรียนแบบนี้แล้ว ผู้ซื้อได้ประโยชน์ครับได้ทุเรียนที่มีเนื้อเยอะเม็ดลีบนะครับแล้วก็เป็นมีรสชาติอร่อยมากๆครับ นี่แหละครับคือผลไม้ต้องทานคู่กับทุเรียนครับทุเรียนเป็นผลไม้ที่กินแล้วร้อนนะครับ แต่มังคุดกินแล้วเย็นสบายครับก็กินคู่กันเป็นการแก้ฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกนะครับมังคุด ก็เลือก หาซื้อทานได้ทั่วไปนะครับ มังคุดอร่อยอร่อยคู่กับทุเรียนหวานหวานมันๆครับ ปิดและชิมสดๆจากต้นนี้ครับอร่อยนักแลครับมังคุดจากสวน